เราก็ได้ให้ความหมายว่าทูต คือผู้แทนนะ คือคนที่ทำงาน รับใช้เนาะ <laughs> รับใช้แผ่นดินของเราด้วยกิจกรรมต่างๆที่ เราไม่เคยทำมาก่อน ก็ต้องขออภัยถ้าเกิดว่าการดูแลต้อนรับไม่นี้กับเราเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะครับ
ซึ่งตรงนี้อยู่ที่ตลาดจีนก็คือละครไทยที่คนจีนเห็นกันนะคะก็คือประมาณ
แล้วก็
99.9% คือว่าคือเป็นฝั่งหนูลำไปนะคะซึ่งก็คือตั้งแต่10 ปีก่อนนะคะหนูเรียนที่ไทยนะคะที่ประทับใจแรกเลยค่ะหนูรู้สึกว่าชอบผ้าไหมไทยมากก็คือโดยเฉพาะชุดไทยนะคะซึ่งหนูมองว่าคือไทยจีนเป็นพี่น้องกันแล้วก็คือว่าจริงๆเป็นวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกัน
ส่วนตัวเพนเองเนี่ยก็คือว่า สอนรำไทยให้เด็กด้วยนะคะแล้วก็มีอาสาสมัครที่เป็นคุณครูที่อยู่ที่นั่นนะคะที่จบนาฏศิลป์ช่วยกัน
Represent Thai silk back in Greece. I will try my best to expand this project in my country. Thai silk has great history and I'm sure it will continue to thrive.
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็มีความ ภาคภูมิใจมาตลอดตั้งแต่เกิดเป็นคนไทยมาในชาตินี้นะคะก็ มันอยู่ในหัวใจมันอยู่ในสายเลือดของพวกเราอยู่แล้วยดาคิดว่าทุกท่านสามารถนำเสนอสิ่งที่อยู่ กับท่านให้สู่สายตาของคนรอบข้างได้ดีมากๆอยู่แล้วค่ะ ทำแล้วทำอยู่แล้วก็จงทำกันต่อไปค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะศศิมาปาร์คนะคะ จากประเทศฝรั่งเศสเช่นกันค่ะ ก็ ขอขอบพระคุณอาจารย์ธีรวัฒน์แล้วก็ผอ.ลำแพนแล้วก็คณะกรมหม่อนไหมทุกท่านนะคะที่ได้ให้เกียรติพวกเราได้มาร่วมกันวันนี้ซึ่งรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะก็จะทำหน้าที่เป็นทูตอัตลักษณ์ไหมไทย เพื่อที่จะส่งเสริมผ้าไหมไทยของเราต่อไปในต่างประเทศในฝรั่งเศสนะคะ ก็แนะนำตัวนิดนึงดิฉันทำธุรกิจสปาที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ทำธุรกิจร้านอาหารด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกท่านไปปารีสก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะก็เหมือนที่คุณยาดาได้กล่าวเมื่อกี้นะคะเพราะว่าทุกท่านได้พูดหมดแล้วในสิ่งที่คิดว่าหน้าที่ของพวกเราที่เราได้รับมอบหมายเนี่ยพวกเราก็จะดำเนินหน้าที่ของเราให้เป็นอย่างดีที่สุดให้เหมาะสมกับที่ทางกรมหม่อนไหมได้ไว้วางใจพวกเราค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
จากประเทศรัสเซียค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นในระยะ 5 ปีที่ผ่านมากับประเทศรัสเซียได้รู้จักผ้าไหมไทยเป็นอย่างดีแล้ว ได้ทำกิจกรรมหลายอย่าง ส่วนเคสก็ทำงานกับสถานทูต ก็เลยคิดว่า ต่อไปนี้ เราจะน่าจะเอาผ้าไหมไทยมาเสนอในทุกกิจกรรมของเรา
To be my interpreter. First of all, I have to tell you that in World Massage Federation we are very proud.
ผู้เชี่ยวชาญสุภราค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีมากๆนะคะ แล้วก็นอกจากผ้าไหมไทยนะคะ ก็อยากในนามของผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์นะคะ เราก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผ้าไหมนะคะ แล้วก็หม่อนด้วยนะคะ ก็เห็นหลายๆท่านก็ทำในส่วนของมีธุรกิจในเชิงสปาใช่ไหมคะ แล้วก็เรื่องของการ
ยินดีนะคะที่เราได้มีโอกาสเจอกันนะคะ คือนอกจากจะทราบว่าท่านมาร่วมในงานนี้แล้วนะคะ งานที่ท่านได้รับการแต่งตั้งจากกรมหม่อนไหมให้เป็นทูตอัตลักษณ์นะคะ ท่านก็จะมาร่วมงานตรานกยูงพระราชทานด้วยใช่ไหมคะซึ่งเป็นงานที่กรมหม่อนไหมนะคะจัดเป็นประจำทุกปีนะคะ เป็นงานที่ เราเนี่ยนะคะภูมิใจนะคะทางกรมหม่อนไหมภูมิใจนะคะเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องหมายรับรองตรานกยูงพระราชทานนะคะ ซึ่งกรมหม่อนไหมเนี่ยไปจดทะเบียนเป็นเครื่องหมายการค้านะคะกับกระทรวงพาณิชย์นะคะ นอกจากจะจดในประเทศไทยแล้วนะคะ เรายังมีการไปจดทะเบียนเครื่องหมายตรานกยูงพระราชทานเนี่ยในอีก 35 ประเทศทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ยุโรปอเมริกานะคะ ที่นอร์เวย์ที่อังกฤษนะคะที่จีนก็มีนะคะ ก็ อยากจะกราบขอความร่วมมือจากท่านทูตอัตลักษณ์ไหมไทยทุกท่านนะคะ ช่วยกันขับเคลื่อนในเรื่องของผ้าไหมไทยตรานกยูงพระราชทานด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะต้อง นำสินค้าผ้าไหมที่มีเครื่องหมายตรานกยูงพระราชทานนะคะ ไปแสดงหรือว่าไปขับเคลื่อนในเรื่องของเชิงพาณิชย์นะคะในประเทศที่เราจดทะเบียนนะคะ เพื่อที่จะเป็นการคุ้มครองผ้าไหมไทยของเรานะคะ แล้วก็อีกส่วนนึงก็คือเป็นการส่งเสริมการใช้ผ้าไหมไทยด้วยนะคะ ถ้ายังไงแล้วคิดว่าเราคงมีโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกันนะคะ คงจะได้มีการเจอกันในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณท่านที่ปรึกษาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ข้างนอกนะคะ รวมถึงการรถที่จะรับทุกท่านนะคะ ไปที่ห้องประชุมที่เมืองทอง อย่าลืมนะคะสำหรับของถวายนะคะ ให้นำไปด้วย